สวัสดีค่ะ
ค่ะ Mai ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ มาพบเราสองคนนะคะ วันนี้เราเห็นเราจะไปต่ออีกนะคะ ยังไม่จบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่จบ
ค่ะ
เราจะไปต่อที่ไปสำรวจอะไรนะ
มอเตอร์ไซค์เมืองไทย
สำรวจมอเตอร์ไซค์ก่อน จะไปสำรวจมอเตอร์ไซค์ที่นำเข้า
มอเตอร์ไซค์ จากเมือง
จาก ประเทศไทยหรือว่านำเข้าจาก เมืองจีนนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาส่วนมากใช้มอเตอร์ไซค์อะไรกันบ้างนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราเห็นสายไหมนะคะ เราจะไปกินสายไหมกันก่อนไป
ใช่ค่ะ
ต้องพูดภาษาไทยนะ
ค่ะ อันนี้ขายยังไงคะ คะ
เข่งหนึ่ง
พันจัด
เข่งหนึ่งพันจัด อ๋อ
อ๋อนี่ค่ะทางนี้
อ๋อ อันนี้เข่งหนึ่งเหรอทำห้าปากได้ไหม
ค่ะ ฮะ ทำ500ได้ไหมคะ <laughs> คือฟังภาษาไทยออกไหมคะ
ว่าอันนี้ก็น่ากิน
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าฟังภาษาไทยออกอยู่
ฮะ อ๋อภาษาอะไรโอเคนะคะ
แล้วอันนี้ขายเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
กะเพราเท่าไหร่
ก็เสียงหนึ่ง
เหงหนึ่ง
ค่ะนี่ก็เห็นนี่ก็เห็น
อ๋อนี่ก็เหงหนึ่งนี่ก็เหงหนึ่ง
ค่ะ
เหงหนึ่งอันนี้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนะคะ
ใช่ค่ะป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
นี่พี่เขาให้แล้ว
เหงจัดเหรอ
นี่คือเหงจัด
อันนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาเอาอันนี้ก็พอนะค่ะ
เหงจัด เอาสีนั้นเหรอ
แล้วเอาสีอะไรดี มันก็มีสีนี้หรือว่าจะเอาสีอะไรดี
สีนี้สวยไหม สีก็สวยอันนี้แหละ
อันนี้สีนี้
เออเอา
เอาของหนูออกก็ได้
ฮะอ๋อไม่
เอาแค่อันเดียวก็พอ
เอาละค่ะ
พี่ถ่ายรูปหน่อย
อะไร อะไรก็ซื้อ
ใช่แล้วค่ะเด็ก
โอ้ถ้าเป็นเมืองไทยนี่เขาจะทำเป็นรูปร่างสวยงามนะเป็นรูปหัวใจเป็นรูปอะไรเนี่ย
อ๋อ
เออ
อุ้ยเขามีแบบนี้ว่ามีน้ำตาลมีอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เขาจะมีหัวเหมือนหัวน้ำตาลอ่ะ เขาจะมีอยู่อ๋อนี่ไงป๊อปคอร์นก็มีตู้ป๊อปคอร์นอ่ะ
อ๋อ
ป๊อปคอร์น อ๋อไป เดี๋ยวเราจะไปสำรวจราคา รถยนต์นะคะรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปทางไหนเนี่ย
ตอนนี้ วัดพระเจ้าหลวง หรือว่าเจริญไปไหม
เดินไปเหรอมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่ วัดพระเจ้าหลวงอ่ะที่เขา เข้าออกไล่แต่เขาไม่ไล่นั่นน่ะ
อ๋อพระเจ้าอยู่ฝั่งโน้นเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปนะเดินไปเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ว่าพี่เจริญไหม
นี่ใจอันน่ะตั้งหน้ากากนั้นใจเมีย
มีไง
เมีย
อืม
ตอนนี้เมีย
เมียทางนี้นะคะของนี่โยแต่ตอนนี้เป็นร้านใหญ่สุดอะ
ไปเหรอเราไป อันนี้ธนาคารพม่านะคะ ชื่ออะไรนะ
ปปซ่า
กาโปซ่ายะกาโปซ่านะคะธนาคารวันนี้คนเยอะมากนะคะแล้วก็มีตู้
ลิมิตะ
ATM เลยแล้วก็อยู่ตรงเข้าไม่ใช่ตรงเข้านะทางนี้จะไปแบบทางออกอย่างเดียวนะคะไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะมันเป็นทางออกแล้วก็
ทางออก
อยู่ติดกับวัดพระเจ้าหลวงนะคะ
ร้านมอไซค์คันหน้า
ด้านมอเตอร์ไซค์ HONDA นะคะ HONDA
นี่
เดี๋ยวก่อน นี่ HONDA แบบร้านใหญ่ที่สุดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ค่ะ
ร้านใหญ่ที่สุดใช่ไหมโอ้ซื้อตังเก็บมาซื้อเนี้ย
เออ
ซื้อที่นี่หรอ
เออสนิท
อ๋อ ไปสอบถามเขาดูก่อนนะ
ไปสอบถามดูก่อน
<coughs>
<laughs>
ร้านใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะน้องหอมหนุ่มบอกว่าน้องหอมหนุ่มซื้อมอไซค์แล้ว
ซื้อคันนี้ก็ซื้อที่นี่ค่ะ
ซื้อคันนี้ใช่ไหมก็มาซื้อที่นี่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่
ก็เอาตังไทยซื้อนี่50,000กว่าค่ะ
เอาเงินไทยซื้อเหรอไม่ได้แลกเงินพม่าซื้อเหรอ
ค่ะ ไม่แลกค่ะเพราะว่าถ้าแรกก็มันจะยอมอีกแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือเอาเงินไทยซื้อเลย
ค่ะ
โห50,000 กว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีขวัญมีตั้ง
มีป้ายทะเบียนมี
มีป้ายทะเบียนมีอะไรเรียบร้อยหมด
ทะเบียนป้ายก็กำลังว่า
อ๋อสุดยอดมากนะคะเพราะว่าเขารับเงินไทยด้วยนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าร้าน
ค่ะ
HONDA นี่คือ มาจากประเทศไทยเปล่าเนาะ แต่ประเทศไทยนะ
นี่ค่ะมาจากประเทศไทยเนี่ยนี่ก็ของเมืองไทยหมดเลยอะข้างหน้าเนี่ย
ของไทยหมดใช่ไหมเนี่ย
ค่ะที่วางข้างหน้าของไทยหมดเลย
อ๋อของไทยหมดเนาะ คือแบบน่าจะไปเปิดไม่นานนะ
นานอยู่นะ
นานไหม
ก็น่าจะนานอยู่
นานอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ โอเคนะคะเราจะไปสอบถามดูนะว่าจะได้ไหมเนาะ
ค่ะเนี่ยเขามีชื่อร้านเลยละใจถีเนี่ย
ร้านไหนนะ
ใจตี
ใจตีอ่ะใจตีนั่นน่ะเนาะ
จ้ะ มันละใจตี ไปเข้าไปทำเนาะว่าเขาจะเข้าแล้วให้เราใช้ไหม
ไม่รู้ถามเข้าไปถามนะ อ๋อนี่ ถามอะไรอยู่วะ พี่ยาม
ไป ถ่ายวิดีโอ
อ๋อไหลแล้วไหลแล้ว
ไทยแบบสัมภาษณ์แบบอีหน่อยอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อถามมันเลยเขาเข้ามาเนี่ย
อ๋อ <laughs> ใครฮู้
จำเลย
ใครฮู้จังไหนกะ
คล้ายๆกับรีวิวปันใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นร้านนะคะร้านมีกี่ร้านไหม
ฮะ
มีหลายร้านไหม
น่าจะเขาจะมีสองร้านนะสาขานี้
สองร้านเหรอ
ใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ต้องทำดูว่า
อยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อไหนอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยรอถามดูนะคะเพราะว่า
อ๋อไหนอ๋อสัมผัสได้เสียงตั้งแต่วันเนี่ยไทยของเราไทยเนี่ย ไทยแบบว่าสัมผัสได้เสียงอ่ะไทยว่าไทยด้านนี้เนี่ยเขาว่าไทย
อันมอเตอร์ไซค์นี่นำเขาจากที่ไหนเนี่ยกะ
เขาจับไทยกันหน่อย
เขาจากไทยสมมติอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเมืองเขตนี่มีเนาะ
เมืองเขตนี่เขาเอาไว้ยังไง
อ๋อ
ไทยชิโมราเขมขายไว้อ่ะ
เป็น เข็มขายอ่ะอ๋อที่เมืองจีนไม่ได้นำเข้านะนำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมดนะคะทุกคน
อ๋อ
ทุกท่านนะคะนำเข้าจากประเทศไทยคือมันเป็นของยี่ห้ออันนี้เนาะอันนี้คือ อันไหนคือรุ่นใหม่นี่คือรุ่นแบบไหนอะ
รุ่นนี้รุ่นคิดรุ่นใหม่รุ่นนี้
รุ่นอ๋อรุ่นนี้เหรอรุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นี่2 ล้านมันนี่ขอนะ2.8 ล้านไปเก้าหมื่น
2,890,000 2 ล้านกว่าตกเงินเห็นบอกว่ามาซื้อที่นี่คือรับเงินไทยด้วยเหรอคะ
อะไร
เงินไทยอะ
เงินไทยก็รับใช่ไหมคะ
เงินไทยก็รับอ่ะครับอ่ะครับครับ
รับเงินไทย ค่าค่า
อ๋อ รับเงินไทยด้วยนะคะถ้ามาซื้อที่นี่
เพราะว่ามีป้ายทะเบียนแล้ว
มีป้ายทะเบียนมีขอนมีซังเซียงมดเนาะอ๋อมีป้ายทะเบียนที่เขาลงจดทะเบียนเรียบร้อยหมดนะคะถ้าซื้อก็คือแบบนั่นไปคือมาเปิดที่นี่แบบนานหรือยังคะเนี่ย
ถึงก็เอาอีก
ถึงไหม
อ๋อ
อ๋อ นานแล้วนะคะนานแล้วที่ร้านมอไซค์นะคะคือส่วนมากเป็นนำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ อืม ก็นี่คือรุ่น
มีหลายรุ่นมากเลยรุ่นข้างหน้าก็มี
ข้างหน้าก็รุ่นนั่นเนาะอันนี้คือโอนั่นออโต้เนาะ
ขอโทษ
ออโต้
ออโต้เนาะอ๋อออโต้นะคะ สวยงามมาก
เนี่ยชอบมากมากเลยอ่ะ
ไหน
CBX อะที่มันใหญ่ๆน่ะ
ไอ้ข้างหน้าเหรอ
ใช่
อ๋อ
ชอบมันมากเลย
อยากซื้ออยากได้ดิ
<laughs> อยากซื้อ
<laughs> ของพี่ก็รุ่นเก่ามากนะเมื่อก่อนพี่ซื้อมานี่คือนำเข้าแบบซื้อจากไทยแล้วก็ข้ามมาเลยอะ
อยากซื้ออะ ค่ะ ค่ะตอนของพ่อที่ซื้อจากไทยแล้วข้ามมาค่ะ
มอไซค์ขอนที่นี่ เออซื้อ ของใหม่เขานี่ซื้อแบบนานแล้ว5-6 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ซื้อมาซื้อจากที่ไทยแล้วก็เอาข้ามมาเลยแล้วก็มาใส่
ใส่ขอ
ทะเบียน ที่นี่นะคะใส่ขอนหรือว่าใส่อะไรที่นี่นะคะแต่เมื่อก่อนพี่มานี่ยังไม่เปิดนะ
ใส่ ค่ะ ค่ะไม่คือที่เขาใส่ทะเบียนไว้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นของพ่อเลี้ยงแต่ว่าเป็น
อืม
ของในบริษัทเนี้ยใช่ของบริษัท
บริษัทอ๋อของในบริษัทนะคะที่
เขาจะรับผิดชอบเรา
อ๋อเขาจะรับผิดชอบเรามีผ่อนมีอะไรทุกอย่างหมดเขาจัดการให้เรียบร้อยหมดเหรอมีใบ
ค่ะ ค่ะจะมีป้ายอะไรแบบ
มีป้ายอะไรให้หมดใช่ไหมอ๋อโอเคนะคะก็มีป้ายมีอะไร
ให้ ค่ะ ถ้าอยากเป็นชื่อเราก็ได้
อยากจะเปลี่ยนชื่อเราก็ได้อ๋อแต่ว่าตอนซื้อครั้งแรกนี่เป็นของเจ้าบริษัท
ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นทะเบียนของบริษัทแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อของเราเปลี่ยนนี้แพงไหม
ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนก็ใช้ของแบบนี้ไป
ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม อ๋อ อ๋อใช้แบบนี้ไปใช่ไหมคะอ๋อโอเคนะคะ
มันก็ไม่เป็นอะไร อันนี้ของสั้นเนี้ย
อันนี้ ไม่มีทะเบียนนี่คือ
น้องมาเลยครับ
อ๋อค่ะ
อันนอกหอยเป็นตีเลยมันจริงๆตรงเนี้ย
อยู่เจียงตุงก็
หอยสัมผัสกันเลยเนาะ
โอเคนะคะเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับเจ้าขอ
เจ้าของร้าน
ง ร้านนะคะคือเป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนของ HONDA นะคะ
อัน ฮอนล่า
HONDA ที่นำเข้าจากประเทศไทยนะคะนำเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่เชียงตุงด้วยแล้วก็มีที่
ใช่แล้วค่ะ
ย่างกุ้ง ย่างกุ้งนะเมื่อกี้
ยาคุณก็มี
ย่างกุ้งก็มีนะคะก็เหมือนตัวแทนขายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเชียงตุงก็อย่างที่เห็นนะคะก็ขายมอเตอร์ไซค์ขายอะไรก็ที่นำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนมากที่นี่จะไม่ใช้ ของทางจีนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช้ของทางจีนแล้วนะคะก็ใช้
เพราะว่าทางไทยนี่ทนกว่าแล้วก็
ทนกว่าดีกว่าใช่ไหม
นุ่ม ใช่ค่ะขับสบาย
อ๋อ โอเคนะคะ ก็ที่ใช้ทำไมถึงใช้ มอเตอร์ไซค์จาก เมืองไทยนะคะก็เพราะว่ามันดีกว่าแล้วก็ทนกว่าแล้วก็เขาก็เลย นำบริษัทมาตั้งที่เชียงตุงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะคะก็คลิปนี้ก็ <laughs> เราได้คุยกับเจ้าของนิดนึงเนาะเจ้าของแล้วก็ได้สัมภาษณ์ไปนิดนึงเพราะว่าคุยในทางโทรศัพท์นะคะค่ะก็รู้สึกก็โอเคนะคะก็โอเคมากเลยแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เราจะไปไหนต่อ
มอไซค์ไว้ที่นี่ได้ไหม
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และกดติดตามให้กันเยอะๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนไม่บอกนะคะ <laughs> ไปต่อที่ไหนไม่บอกโอเคนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ